นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน รองศาสตราจารย์ ดร.ธัชชัย สุมิตร ประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และดร.พรพันธ์ ไวทยางกูล ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้แก่นักเรียน ที่ได้รับรางวัลจากโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2558 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บางนา โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือ TEDET เป็นโครงการที่ธนาคารออมสินร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และบริษัทเอดูพาร์ทจำกัด จัดการสอบประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้พัฒนาทักษะและประสบการณ์ทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รวมถึงยกระดับความสามารถของเยาวชนและสถานศึกษาไทย ให้สามารถแข่งขันสู่มาตรฐานสากล โดยธนาคารออมสินได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ชนะการประกวดเป็นจำนวนเงิน 3,931,000 บาท
การมีเวทีให้แสดงออกเนี่ยถึงความสามารถที่มีอยู่นอกจากจะช่วยให้ได้มีการฝึกฝนทักษะต่างๆแล้วนะฮะยังเป็นบันไดก้าวต่อไปที่จะนำให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยสร้างชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยครับกับรางวัลนี้ที่ได้รับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากด้วยครับ แล้วก็ผมขอแนะนำให้ทุกๆคนมาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เจอโจทย์แข่งขันของจริง แล้วทำให้เราได้ฝึกฝนทักษะ เพิ่มขึ้นต่อไปครับ